ค่ะเมื่อวานนี้ค่ะสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ท่านผู้หญิงจรุงรัตน์ทีฆระรองราชเลขานุการในพระองค์นำเงินพระราชทาน 500,000 บาทมามอบให้กับคณะนักแสดงละครเวทีอิงประวัติศาสตร์เรื่องสมเด็จพระนเรศวรมหาราชโดยมีพ่ออีทสุประวัติปัทมสูตรศิลปินแห่งชาติปี 2553 แล้วก็เป็นผู้กำกับการแสดงละครเรื่องนี้เป็นผู้ที่เป็นตัวแทนรับมอบค่ะ
จริงๆแล้วไม่ได้มีความสุขเฉพาะที่เราได้รับที่เป็นเงินพระราชทาน แต่มีความสุขที่ ในพระราชหฤทัยของท่านมีความเป็นห่วงพวกเราพวกนี้ทุกคนปลื้มปิติกันมาก เพราะฉะนั้นก็คงจะถ้าใครไม่ซ้อมให้ดีผมก็จะจัดการให้ <laughs> ละครเรื่องนี้ลงกินเนสบุ๊กได้ เพราะว่า เป็นละครชนิดที่นักแสดงอาชีพต้องมาเล่นเป็นละครร้องและละครรำซึ่งเป็นเรื่องที่ยากมาก ส่วนของการเป็นนักแสดงอาชีพเนี่ยเราคิดว่าในส่วนตรงนี้เราช่วยให้บทประพันธ์ของอาจารย์สมภพจันทรประภาเดินไปตรงตามเป้าหมาย คือได้เห็นความรักชาติได้เห็นความเสียสละของวีระ มหากษัตริย์ของเราเนี่ย
ค่ะตอนนี้นะคะเหล่านักแสดงก็ได้ทุ่มเทเวลาในการซ้อมกันอย่างเต็มที่ค่ะละครเรื่องนี้นอกจากว่าจะได้นักแสดงอาวุโสที่มีความสามารถในด้านการร้องการรำแล้วนะคะก็ยังได้นักแสดงที่ดังมาร่วมงานมากมายทีเดียวค่ะเช่นหนุ่ม Sornram นะคะก็รับบทเป็นสุวรรณเรศวรเบ้นพรชิตากับบทมณีจันทร์เอสศิการชลัดเฟื่องอารมณ์ชมพูฟรุตตี้แล้วก็อีกหลายท่านเลยทีเดียวนะคะละครเวทีอิงประวัติศาสตร์เรื่องสมเด็จพระนเรศวรมหาราชจะจัดแสดงขึ้นในระหว่างวันที่ 17 ถึง 27 พฤศจิกายนนี้ที่หอประชุมเล็กศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยนะคะ ที่ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยน่าจะเป็นหอใหญ่มากกว่านะคะ
ครับ และหลังจาก